กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทดินทองคอร์ปอเรชั่นจำกัด เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับรายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวเรายังคงอยู่ที่อำเภอมะขามนะครับจังหวัดจันทบุรีครับอยู่กับพี่ปูแล้วก็พี่ประโยชน์เช่นเคย ถามนิดนึงครับอย่างลองกองที่ดีต้องถามชาวสวน ลองกองที่ดีต้องเป็นยังไงครับต้นเป็นยังไงผลเป็นยังไงใบเป็นยังไงครับ
อ๋อครับ อ๋อลองกองคือ สภาพรวมๆก็คือความสมบูรณ์ของต้นนะ
อือฮึอือฮึ
คือต้นก็ต้องสะอาดถ้าว่ากิ่งก้านสาขาดี
อือฮึ
อืม
ให้มีคือว่าแสงพวก
อือฮึ
อ๋อแสง
แสงอะไรต่างๆคือให้เหมาะสมอะ
โปร่ง
อืมอืม
เขาจะเจริญเติบโตดีครับ
อืมคือต้นสะอาด
อืม
แสงต้องถึง
ฮะมันต้องมีแสงถ้ายัง
นะครับ นี่แสดงว่าพี่ปูต้องตัดแต่งกิ่ง
ครับผม
คือเราต้องตัดแต่งออกทิ้งออกไปบ้าง
ใช่ บางต้นก็ต้องตัดทิ้งแล้วก็
ต้องโค่นเลย
โค่นทิ้งไปเลยแล้วก็
อืมอืม
ใส่เป็นพืชอื่นไปแทน
อืม
อาจจะเป็นกล้วยหรือว่าเป็นอะไร
อืมอืม
มะนาวอะไรเงี้ยที่ว่าพุ่มเล็กลงมาหน่อยไม่ไปรบกวนเขาอะไรเงี้ย
อืม อืมสำหรับใครมีพื้นที่เยอะก็เริ่มปลูกใหม่ให้ปลูกระยะให้ห่างไปเลย
อ่า ใช่
นะฮะเพื่อเวลามันโตขึ้นมาเนี่ยมันจะได้ไม่มาเกาะกัน
ใช่
บังแสงกันแต่สำหรับใครที่เป็นเกษตรกรที่มีพื้นที่อยู่แล้วมีต้นที่ปลูกอยู่แล้วอย่างพี่ปูคือทำต่อจากคุณพ่อมา
ฮะ ครับผม
ก็คืออาศัยการตัดแต่งไป
ครับ
นะครับเพื่อให้แสงเข้าได้สะดวก
ฮะ
นะครับอย่างใบอย่างต้นเนี่ยดูยังไงถึงว่าสมบูรณ์นี่ถือว่าสมบูรณ์ไหมพี่ประโยชน์
ก็ถือว่าสมบูรณ์นะ
อืม
ตอนนี้ใบใหญ่นะดูดิ
ครับ
นะ
อืมฮึ
ใบหนาก้านใบชัด
อืม
นะฮะใบเขียวตลอดทั้งปีอ่ะ
ใบเขียวตลอดทั้งปี
ที่ผมทำมาเนี่ย ใบเขียวตลอดทั้งปี
นะฮะก้านใหญ่ใบหนา
อืม อืม
นะครับเขียวชัดเลยเห็นชัดเลย
อืมเขียวชัดเจนก้านใบชัดมาก
นะครับอย่างกิ่งก้านสาขาเขาเป็นยังไงดูยังไงแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นอะไรฮะพี่อย่างนี้ เห็นเขาบอกว่าอะไรคือขี้กากอะไรคือขี้กาก
มันเป็นอะไรขี้กากอะ
อ๋อเนี่ยอย่างเงี้ย
เป็นตะปุ่มตะป่ำเนี่ยที่มันจะมีขี้กากเกาะ
คือว่ามันจะออกเป็น
อืม
คล้ายๆ หนอนฮะช้อนผิวอะ
อืมฮึอืมฮึ
อืม
ถ้าว่า กิ่งก้านเขาไม่สมบูรณ์อาหารก็ไม่ถึงไม่พอ
อืม
อืม
หรือว่าน้ำน้อย
อืม
เออ
บางทีก็จะแห้งตายเป็นกิ่งๆไป
อืม
เคยเห็นลองกองที่เป็นอะไร
อืมเป็นลักษณะเป็นก้านธูปอ่ะ
เขาเรียกการทูบไหม
อ
ลักษณะก้านืธูปที่นี่
อย่างนั้นนะ
มอืม
ไม่มีเลยก้านธูป
อืมอืมอืมแสดงว่าโอเคสมบูรณ์
อืม สมบูรณ์เพราะว่าต้นสะอาดอะขี้กากไม่มีนะขี้กากน้อยมากมีแจะมีน้อยมากอืม
ดูแลดี อืม น้อย อยมาก ส่วนหนึ่งคือการบำรุง
ครับ
นะครับการใช้ปุ๋ย ใช้ช่วงไหนบ้าง
ก็ เท่าที่ผม ใช้มานะ3 ปีนะ
อืม
คือผมก็จะพยายามใช้ต่อเนื่องไปเรื่อยนะบางทีก็3 เดือน2 เดือนครั้ง3
อืม
เดือนครั้งถึง
อื
แต่ว่าถ้าว่าเป็นช่วงที่ติดดอกออกผลเนี่ยเราก็
ม ครับ
ดูแต่ว่าสภาพเขา
อืมอืม
เราจะเติมมากเติมน้อยก็แล้วแต่ต้นนี้ให้ผลเยอะหน่อยดกหน่อยแล้ว
อ่า
ก็ใส่เยอะ
ก็เติมบ่อยหน่อย
เยอะหน่อย
หน่อย
อาจจะจากเคย3 เดือนครั้งก็อาจจะเป็นเดือนละครั้ง
อืมนี่แสดงว่าอยู่ที่ดุลพินิจของชาวสวนที่ต้องคอยดูแลตลอด
นะ มันก็ต้องอยู่ที่ว่าเรารู้จัก ต้นไม้เรามากน้อยขนาดไหน
อืมมันไม่คือพูดง่ายๆคือการให้ปุ๋ยต่างๆการดูแลมันไม่มีสูตรตายตัว
ไม่มี
อยู่ที่เราใส่ใจเราลงไปเรารู้จักกับต้นของเราขนาดไหน
ใช่
ใส่มากใส่น้อยก็ว่ากันไป
คือว่าถ้าเขาพูดได้นะเขาก็จะบอกว่า
อือฮึ
เออ
หิวแล้ว
อยู่แล้วเออ
อ่า
อย่างเงี้ย
ฮะ
คอแห้งอยากกินน้ำเนี่ยแต่ว่า
อืมอืมอืม
คือเราก็ต้องเหมือนกับคุยกับเขารู้เรื่องนะ
อืมอืม
เออ
เราก็ไม่ต้องมาเวียน
อืม
นั่งสังเกตสังกาอะไร
อ่าฮะ
อืม
ใช่ไหม
อ่าฮะ
อืม
พอถึงเวลาเดี๋ยวเขาบอกแล้วจะออกดอกแล้วนะ
อ่า
แต่อันนี้เราคุย
ก็พูดไม่ได้ไง
เออ
พูดไม่ได้
เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นคนใส่ใจเอง
เราก็ต้องอาศัยความสังเกต ใช่
สังเกตดู
นะครับบางทีใครเข้ามานะเห็นพี่ปูเดินอาจจะคุยกับลองกองว่าไงลูก
แล้วก็
เออ
อะไรอย่างเงี้ยต้องมี
ใช่ฮะ
เออเออ
บางทีก็ร้องเพลงฟังบ้างอะไรบ้างไป
นะครับสิ่งสำคัญครับคุณผู้ชมครับนั่นคือการใส่ใจของเกษตรกรนั่นเองครับสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับการทำการเกษตรแบบอินทรีย์หรือว่าอยากจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์วัวขนายตรามดเขียวครับสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอครับสำหรับวันนี้เรา3คนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สุดยอดปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร 080-550-4888